6:15 นาทีเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมที่พะเยาครับมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งหายไปเหมือนกันนะ
ค่ะ
หายไปตั้งแต่วันอังคาร
นั่นนะ
เจอแล้วคุณผู้ชมฮะสภาพไม่ดีเลยเกิดอะไรกับเขาช่วงหน้ามาฟังกันครับ
เมื่อเร็วๆนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในงาน Amazing Thailand Amazing New Chapters Roadshow to China 2023 โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้บริหารททท.นำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจำนวน 61 หน่วยงานร่วมเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากจีนณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมเปิดตัวแคมเปญสำหรับตลาดจีนเที่ยวเมืองไทยยิ่งไปยิ่งสนุกสร้างความเชื่อมั่นและตอกย้ำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายในการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวจีนคาดว่าผลจากการจัดงานครั้งนี้จะนำไปสู่การผลักดันจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนแตะ 5 ล้านคนตามเป้าหมายในปี 2566
Lazada เซลใหญ่จัดเต็ม 11 วัน จัดดีลลดแรงสูงสุด 6 ต่อ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
3-13 มีนาคมนี้ไปช็อปเลย
กัตทูดูออลเมื่อมีอาการแสบร้อนกลาง